ระยะห่างที่เกิดขึ้นเขาคิดอะไรได้บ้างหรือไม่ เช็คความรู้สึกของเขากันนะคะ นี่เป็นคำทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวณชาจะเปิดไพ่ดูนะคะว่า ในช่วงเวลาที่ทั้งคุณและเขาอะห่างกันไป มันทำให้เขาคิดอะไรได้บ้าง ถ้าคุณสงสัยว่าเขาคนนั้นเป็นใคร ก็ถ้าคุณเลื่อนผ่านมาเจอวิดีโอนี้ คิดถึงใครอยู่ก็เขาคนนั้นแหละนะ ในกรณีที่ มีหลายคนนะคะ โอเคค่ะ เขาคิดอะไรได้บ้าง มีระยะห่างจริงๆด้วยสามไม้เท้านะคะ เด็กถือเหรียญแล้วก็ใบต่อมา ราชินีถ้วย โอเค รู้สึกว่าในช่วงแรกๆของการห่างกันไปนะ เขารู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงจังหวะดีๆของชีวิตเหมือนกัน ที่เขาจะได้ไปลองสิ่งใหม่ๆ ได้ไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตของเขา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียน การงาน หรือกิจกรรมใหม่ๆ หรือกิจกรรมอื่นๆที่เขาสนใจ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกของการห่างเขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งความอิสระ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องไปเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของเขา หรือไปค้นหาสิ่งใหม่ๆนะคะ มองว่านอกจากเขาจะมีการไป ทำกิจกรรมใหม่ๆ หรือไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนแล้วอ่ะ ก็มีการไป เริ่มต้นลองพูดคุยสานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆด้วย เพียงแต่ว่ามันเป็นมันเป็นแค่การ เริ่มต้นคุยศึกษาเรียนรู้ แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในสถานะของคนที่จริงจังหรือไปโฟกัสกับในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ คือไพ่เด่นๆของเขามันจะเป็นเรื่องเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องกิจกรรมเรื่องการเงินนะ เพียงแต่ว่ามันก็เป็นจังหวะดีๆแหละที่คนเราอ่ะพอห่างกันไปแล้วพอโสดแล้วมันก็ต้องมีคนเข้ามาคุยบ้าง แต่ณชายังไม่เห็นในเรื่องของความจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ มองว่า เด่นๆของเขาในตอนนี้เขาโฟกัสในเรื่องของกิจกรรม แล้วก็เรื่องอนาคตเป้าหมายในชีวิตของเขามากกว่า ซึ่งถ้ามองจากภายนอกอ่ะคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่อยู่ได้แล้วโดยที่ไม่มีคุณ เหมือนเขา move on ไปใช้ชีวิตแล้ว เขาไม่น่าที่จะนึกถึงเราแล้วหรือเปล่า จริงๆแล้วอ่ะคนคนนี้เขายังไม่ได้ move on จากคุณนะ เขายังไม่ได้ลืมคุณ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกให้คุณเห็น เขาเลือกที่จะเก็บซ่อนความรู้สึกนั้นไว้ภายในใจ เขาก็ยังคงคิดถึงคุณนะ คิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้เขา ช่วงเวลาที่ อยู่ด้วยกันหรือได้ใช้ชีวิตร่วมกันหรือที่ได้คบกันน่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนเป็นเป็นความรักที่แบบ รักด้วยใจที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่เขารู้สึกได้เลยว่ามันเป็นความรักแท้ที่คุณให้เขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็เป็นคนที่รักเขาโดยที่อาจจะไม่ได้หวังในเรื่องผลตอบแทนใดๆจากเขา แล้วเขาก็ยังมองว่าคุณน่ะเป็น เป็น safe zone เป็นความรักที่ปลอดภัยนะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ ยังนึกถึง ยังไม่ได้ลืมนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรให้คุณรับรู้เท่านั้นเองนะ เขาเลือกที่จะเก็บซ่อนมันไว้ลึกๆภายในใจนะคะ แล้วมันมีโอกาสที่เขาอ่ะจะติดต่อกลับมาพูดคุยกับเราไหม ไม่ว่าจะเป็นในสถานะใดก็ตามนะ ขอสามใบนะคะ อืม จริงๆแล้วคุณทั้งคู่ยังตัดกันไม่ขาดนะ ยังมีในเรื่องของบุญกรรมสัมพันธ์กัน แล้วก็ยังมีในเรื่องของพลังงานของบุพเพสันนิวาสที่มันยังเชื่อมโยงกันอยู่นะคะ ไพ่สามใบที่ณชาเปิดมานะคะ จะมีไพ่ราชาเหรียญซึ่งเป็นไพ่ธาตุดินนะคะ ไพ่เดวิลนะ แล้วก็ไพ่ Judgment คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดค่ะ มันยังมีบุญกรรมสัมพันธ์กัน และถ้าเมื่อกี้เราโฟกัสที่คำถามว่ามีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาไหม ไพ่ใบสรุป Judgment การติดต่อสื่อสาร การประกาศแจ้งเตือน การได้รับข่าวดีข่าวสาร แล้วก็ไพ่ Judgment เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว แต่ว่ากำลังจะมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นนะ คุณยัง คุณกับเขายังมีบุญร่วมกันนะคะ แล้วก็ไพ่ Devil มันเป็นในเรื่องของกรรมเก่า บุญกรรมเชื่อมโยงกันมา ยังตัดกันไม่ขาด ไพ่ใบนี้นะชามองว่ามันเป็นในเรื่องของบุพเพสันนิวาสนะ ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ มันจะถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะที่เขาอ่ะคิดถึงคุณนะคะ และเขาเหมือนกับว่ามัน มันยังเอาแบบคล้ายๆกับว่าเขาเอาเรื่องราวของคุณนะออกจากหัว ออกจากความคิดเขาไม่ได้นะ เขาก็แพ้เสียงในหัวเขาอะนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะมีการติดต่อกลับมานะ ด้วย ด้วยบุญกรรมแหละมันยังโยงกันไว้ทำให้มันตัดกันไม่ขาด บางทีเขาก็คิดนะว่าเขาพยายามที่จะ move on จากคุณแล้วอะครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ทำไมมันเหมือนมีเสียงในหัวที่ดึงเขากลับมาตลอด นั่นก็เป็นเพราะว่าแรงบุญแรงกรรมที่ยังตัดกันไม่ขาดนะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ณชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ